สรุปผลงานเช้านี้ครับพี่น้อง นี่ครับ สาบลาบบ่ครับ ผลงานเบ็ดโฟมครับ หรือว่าเบ็ดป้อมนะครับเหยื่อเนื้ออกไก่ครับผมเนื้อไก่สดครับ นี่ครับ หลังจากเมื่อคืนต้มไปสี่ตัวแล้วครับปลาไหลเมื่อคืนได้ปลาไหล เอ้ยต้มไปสี่ตัว เหลืออยู่ยี่สิบครับ อยู่นี่ยี่สิบมั้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบปลาไหลอยู่นี่ยี่สิบตัวครับ เมื่อคืนต้มไปสี่กับเป็นยี่สิบสี่ตัวครับ แล้วก็เนี่ยครับปลากดสองครับ แล้วก็ปลาคออีกสองสี่ตัวนี่เตรียมต้มยำแมลงครับ แล้วก็นี่คือปลาคอใหญ่ครับ ตัวนี้ประมาณโลหนึ่งครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับอยู่นี่เก้า อยู่นี่สี่ สิบสามครับ ปลากลมครับ แล้วก็นี่ครับ กระสูบปลากาตะพากตะเพียนครับปลาบู ก็อันนี้ก็ประมาณ สามโลครับ สามโลสี่โลครับเนี่ย ไอ้ปากกาหน่อยตัวหนึ่งปลากระสูบ นี่ครับ เด็ดบ่ครับ นี่ปลากดเหลืองครับไข่เต็มท้องทั้งสองตัวเลยครับ ปลาไหลปลาไหลหรือเอียน เด็ดบ่ครับ